สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาวาด Sprocket กันนะครับ ปัญหาของวิดีโอนี้นะครับ ที่มาของวิดีโอนี้ก็คือว่าลูกค้าที่มาจ้างการทำงานนะครับ กับผมเนี่ยนะครับ มาจ้างผม design เนี่ยนะครับ ก็ได้ไปซื้อโซ่มาจากบริษัทแห่งหนึ่งนะครับ แล้วก็เมื่อมาใช้กับ Sprocket ที่ขายมาด้วยกันเนี่ยนะครับ เป็นชุดมาเลยเนี่ยนะครับ ก็ปรากฏว่าไม่สามารถที่จะใช้งานได้อย่างถูกต้องนะครับ ทีนี้เขาก็เลยให้ผมมาช่วยแก้ไขก็คือมาช่วย design Sprocket ใหม่ให้มันลงกับโซ่ของเขานะครับ ที่เขาซื้อมาเนี่ยนะครับ ทั้งๆที่ว่าทั้งโซ่ทั้ง Sprocket เนี่ยนะฮะก็ไปซื้อมาจากบริษัทเดียวกันที่เขายืนยันว่ามันใช้ได้ แต่ว่ามันใช้จริงมันใช้ไม่ได้นะ เพราะว่าขนาดมันไม่ไม่ลงกันนะ เพราะเพราะว่า sales sales engineer นะฮะไม่มีความรู้นะครับ ขายอย่างเดียวนะฮะแล้วก็ไม่รับผิดชอบด้วยนะครับ ก็วันนี้เราก็จะมาเรียนรู้วิธีการสร้าง Sprocket ให้มันลงกับโซ่นะครับวิดีโอนี้นะครับก็จะไม่ไม่ไม่กล่าวโทษใครทั้งนั้นนะฮะก็เรามาเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับ อ้างอิงจากมาตรฐานของทางเครื่องกลนะครับก่อนอื่นนะครับ เราต้องมาดูสเปคของโซ่กันก่อนนะครับ สเปคของโซ่เนี่ยสิ่งที่เราต้องการก็คือขนาดต่างๆของโซ่ที่บริษัทนะครับนั้นๆให้มาหรือว่าสเปคที่มันเป็น Data Sheet ของโซ่นั้นๆนะฮะที่ที่เวลาเวลาซัพพลายเออร์ส่งมานะครับ แล้วก็ต้องใช้ความความรู้ด้านด้านเครื่องกลนะครับ ในบทของ Sprocket นะฮะแต่ว่าผมขอสรุปให้เป็นไฟล์ Excel นะครับ สรุปให้แล้วแล้วก็ผูกสูตรไว้ให้ด้วยแล้วนะครับ ซึ่งคนที่ทำเนี่ยก็ไม่ใช่ผมนะ แต่ว่าเป็นเป็นเกียร์ แอล แอล ซี นะทำไว้นะฮะเป็นแบบนี้นะครับ เป็น equation for the design of standard sprocket teeth นะฮะ ก็เขาทำไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ สิ่งที่เราต้องเติมค่านะครับ ก็คือระยะ pitch นะฮะ แล้วก็ number of teeth นะ ก็คือจำนวนฟันของ sprocket ที่เราต้องการจะ design นะครับ แล้วก็ตัว roller diameter นะครับ ซึ่งตัวระยะ pitch นะฮะ ที่ต้องเติมเนี่ย ทั้งหมดที่ต้องเติมในใน Excel ตัวนี้จะเป็นหน่วยนิ้วนะครับ อ่า จะเป็นหน่วยนิ้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ใช้การแปลงค่าจากหน่วยมิลเป็นหน่วยนิ้วซะก่อนนะฮะ ในรูปนี้นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมขอลดขนาดลงนิดนึงนะครับ ตัวนี้อ่าจะได้ดูเห็นอย่างชัดเจนนะครับ อ่าตัวนี้ระยะ pitch นะ หนึ่งศูนย์หนึ่งจุดหก ก็คือ สี่ นิ้วนะครับ เติม สี่ เข้าไปนะครับ แล้วก็จำนวนฟันนะครับ ผมจะ design ที่ สิบหก ฟันนะครับ แล้วก็ roller diameter ตัวนี้นะครับ ก็คือตัวตัวนี้นะฮะ roller ยี่สิบแปดจุดห้าแปด นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเรานำ ยี่สิบแปดจุดห้าแปด ไปหาร ยี่สิบห้าจุดสี่ นะครับ ได้เท่าไหร่นะฮะ พิมพ์เข้าไปนะครับ ยี่สิบห้าจุดห้าแปด นะครับ อ่า ไม่ใช่ ยี่สิบห้าจุดห้าแปด เดี๋ยวแป๊บ ผมน่าจะผมน่าจะจำผิด ยี่สิบแปดจุดห้าแปด นะครับ ตัวนี้นะครับ Excel มันสามารถบวกลบได้นะครับ แล้วก็หาร หนึ่ง นิ้วนะครับ ก็คือ ยี่สิบห้าจุดสี่ นะครับ อ่า ยี่สิบห้าจุดสี่ศูนย์ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็กดเครื่องหมายเท่ากับนะครับ ตัวนี้หารด้วยตัวนี้นะครับ เขาก็จะได้เป็นลักษณะประมาณนี้ และทีนี้เราต้องจำเป็นต้องเติมทศนิยมตำแหน่งที่ลึกๆลงไปนะครับ เพื่อที่จะได้ค่าจริงๆนะครับ อ่า อันนี้ผมก็คลิกขวาที่เซลล์นะครับ เซลล์นี้นะครับ แล้วก็เลือกไปที่ตัว อ่า ตัวนี้มัน มันล็อกอยู่นะฮะ ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะแก้ยังไงนะครับ เดี๋ยวผมลองเลื่อนดูว่าทศนิยมตำแหน่ง อ่า ตัวนี้แก้ไม่ได้นะ เดี๋ยวผมใช้เครื่องคิดเลขก็แล้วกันนะครับ ก็คือ ยี่สิบห้าจุดห้า เอ่อ ยี่สิบแปดจุดห้าแปด นะครับ อ่า ยี่สิบแปดจุดห้าแปด หาร ยี่สิบห้าจุดสี่ นะครับ ก็จะได้เท่ากับตัวนี้นะครับ หนึ่งจุดหนึ่งสองห้าหนึ่งเก้าหกแปดห้า นะครับ หนึ่งจุด หนึ่งสองห้าหนึ่งเก้าหกแปดห้า นะครับ ยิ่งเติมทศนิยมตำแหน่งลึกเท่าไหร่นะครับ ก็จะได้ค่าละเอียดขึ้นเท่านั้นนะครับ อ่า กดขึ้นมาปั๊บนะครับ ก็ ก็จะเป็นค่าเหล่านี้นะฮะ ที่เราจำเป็นที่จะต้องเขียน เมื่อเราได้ค่าในช่องสีที่ผมไฮไลท์เนี่ยนะฮะ ใน ในช่องสี สีเทาเนี่ยนะครับ ได้มาครบแล้วนะครับ ก็เริ่มลงมือเขียนกันได้เลยนะครับ ก็ อ่า อันนี้ผมก็ย่อไว้นะครับ แล้วก็ค่าเหล่านี้นะ เริ่มเขียนกันเลยนะฮะ เดี๋ยวผมจะทำเป็นอันเล็กๆไว้นะครับ ตรงนี้นะ อ่า นะ เป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็เปิดเครื่องมือในการ design ของเราขึ้นมาเลยนะฮะ ผมก็จะย่อไว้เป็นหน้าต่างให้มัน อ่า ง่ายต่อการดูนะครับ เนี่ยแบบนี้นะฮะ ก็เริ่มตั้งแต่ พี ดี นะครับ พี ดี นี่คือค่าอะไรนะครับ ก็คือค่า อ่า Pitch อ่า center diameter นะครับ ตัว Pitch center diameter นะฮะ ก็คือระยะของตัว ตัวจุดนี้นะ จุดศูนย์กลางตรงนี้นะ อ่าเขาจะโค้งๆหน่อยตรงนี้นะ พี ดี นะครับ เราก็วาด พี ดี ก่อนเลยนะครับ ก็คือ ยี่สิบจุดห้าศูนย์สามสาม นิ้วนะครับ ก่อนที่เราจะเริ่มเขียนนะครับ เราให้ไปเซตหน่วยให้เป็นนิ้วก่อนก็ได้นะครับ เพื่อที่จะได้มัน จะได้ มีความถูกต้องมากยิ่งขึ้นนะฮะ ตรงนี้ผมจะทำเป็นมิลนะครับ มิลลิมิเตอร์นะครับเนี่ยจังนิ้วนะฮะ หน่วยหลักเป็นหน่วยนิ้ว หน่วยที่สองเป็นหน่วยมิลนะครับ ตรงนี้ผมเติมค่าเครื่องหมายทศนิยม ตำแหน่งเข้าไปก็คือเป็น หลายๆตำแหน่งเลยนะ สี่ห้าตำแหน่งไปโน่นเลยนะ แล้วก็กดโอเคนะ ก็วาด พี ดี นะครับก่อนเลยนะ ก็เติมเข้าไปเลยหก อ่า ยี่สิบจุดห้าศูนย์สามสาม นะครับ อ่า ยี่สิบจุดห้าศูนย์สามสาม อ่า กดโอเคปุ๊บนะ เขาก็จะ อ่า ซูมออกไปไกลนะ นะ นี่นะ อันนี้ก็คือ อ่า ตัว Pitch Center Diameter ของเรานะครับ ทีนี้ เราลากเส้นเส้นหนึ่งขึ้นไปด้านบนนะครับ แบบนี้ นะ อ่า เดี๋ยวผมเลื่อนอันนี้จอใหญ่หน่อยนะ จะได้เพิ่มพื้นที่นิดนึงขึ้นมาอีกนะฮะ ลากเป็นแบบนี้นะครับ อ่า แล้วก็ลากขึ้นไปด้านบนนะฮะ แล้วก็ใช้คำสั่ง midpoint นะครับ midpoint line นะ ลากออกมาเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็น center line ซะนะครับ อ่า แบบนี้นะครับ จากนั้น เอ่อ เราก็มา วาดค่า R นะครับ ตรงจุดนี้นะครับ R เนี่ยก็คือค่าของ ตัวหลัง ดี เอส นะฮะ ศูนย์จุดห้าหกหกเก้า นะครับ ศูนย์จุดห้าหกหกหก หน้า ห้าหกหกเก้า ก็พิมพ์เข้าไปครับ อ่า อ่า ทีนี้ หลังจากที่เราวาดค่า R ตรงนี้แล้วนะครับ เราสร้าง offset ขึ้นมาหนึ่งเส้นนะครับ เราสร้างเส้น offset ขึ้นมาหนึ่งเส้น ในด้านตัว ตัว horizontal เนี่ยนะครับ ผมจะใช้เครื่องหมายเป็นตัว วาดวาดผมจะวาดจากเจ้าตัวคำสั่งที่ชื่อว่า midpoint line นะครับ ตัวนี้นะ แล้วก็เปลี่ยนเป็น center line นะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็อีกเส้นหนึ่งนะครับ ใช้คำสั่งเดียวกันเลยนะครับ midpoint ก็ได้นะฮะ แบบนี้นะฮะ อ่า แล้วก็เปลี่ยนเป็น center line อีกเหมือนกันนะครับ แล้วก็ทำค่าระยะนะฮะ อ่าบอกบอกความห่างของเส้นนะ offset ขึ้นมานะครับ ตรงนี้จะเป็นระยะ t นะครับ t ก็คือ ศูนย์จุดห้าหกสามสี่ นะครับ อ่าแล้วก็ตรงนี้จะเป็นระยะ m นะครับ m เนี่ยก็คือค่า ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์สองศูนย์ นะครับ อ่าอันนี้ก็เป็นตัวค่า m และ t นะครับ ค่านี้นั่นเองนะฮะนี่ m นะฮะ แล้วก็ตัวนี้คือ t นะครับ นี่ครับ ที่เมาส์ชี้อยู่นะฮะ เนี่ย m กับ t นะฮะ ตัวนี้ตัว r นะครับ ตัว r ศูนย์จุดห้าหกเก้า เพราะฉะนั้นเนี่ย ค่าตัวนี้นะเขาก็ต้องคูณด้วยสองนะครับผมเนี่ยต้องคูณสองนะครับ อ่า มันต้องเป็นแบบนี้นะครับ มันถึงจะถูกต้องนะครับ อ่า อันนี้ก็คือเป็นเป็นตัวเป็นตัว d นะครับ อันนี้คือตัว r นะ r แต่ว่าสองวงของ r เนี่ยมันก็คือค่าค่า d นะฮะ แล้วก็มีอะไรอีกนะครับ ตรงนี้ เราจะทำการสร้างเส้นนะครับ สร้างเส้นนะผมใช้คำสั่ง center line นะครับ สร้างเส้นจากจุดจุดนี้นะครับ ลากลงมาผ่านจุดนะผ่านจุดนี้นะฮะก่อนแล้วก็ลากต่อมาแบบนี้นะครับ เท่าไหร่ก็ช่างมันนะครับ เท่าไหร่ก็ช่างมัน ทีนี้ ผมจะสร้างเส้นขึ้นมาอีกเส้นหนึ่งนะครับ แบบนี้นะฮะ ให้มันทำมุมกันนะครับ ทำมุมเท่าไหร่นะครับทำมุมเท่าไหร่ก็คือทำมุมเท่ากับ b นะฮะ angle b ตรงนี้นะครับ นี่ครับ นี่ครับค่า b นะ สิบสี่จุดห้า องศานะครับ องศาเฉยๆนะ ไม่ได้เป็นองศาเซลเซียสนะ บางคนนี่รุ่นน้องผมนี่โอ้ลากสงสัยลืมนะ ลากไป สิบสี่ องศาเซลเซียสบอกโอ้ไม่ใช่นะสิบสี่ องศานะครับ ลากมาแบบนี้นะฮะทีนี้จุดนะฮะใช้คำสั่ง point เนี่ยนะฮะจุดจุดบนที่ตัดกันระหว่างเส้นประกับวงกลมวงนี้นะฮะเราใส่จุดไว้จุดหนึ่งนะครับเราใส่จุดไว้จุดหนึ่งแล้วเราใส่จุดไว้จุดหนึ่งที่บนเส้นประที่ทำมุมกับเส้นประเส้นเส้นนี้นะครับ ก็คือจุดสีฟ้าตรงนี้นะใส่จุดไว้จุดหนึ่งก่อนเลยนะครับ แล้วใช้คำสั่ง คำสั่งอะไรดีนะคำสั่ง three point arc ก็ได้นะครับ three point arc นะครับแบบนี้นะครับหนึ่ง สองแล้วก็สามแบบนี้นะฮะ ทีนี้เนี่ยนะครับ ค่าของ ค่าของ อจาก จากจุดนี้นะครับมาจนถึงจุดนี้เนี่ยมันก็คือค่าค่า e นะครับค่า e นะเนี่ยหนึ่งจุด นะครับ หนึ่งจุดสี่หกเจ็ดหนึ่ง เนี่ยนะ อ่าก็คือค่าของ อ่าตัว ตัวเล้งนะครับ เล้ง e นะครับ แล้วก็ตัว ตัวนี้นะตัวเส้นโค้งสีน้ำเงินนี่นะครับก็คือ เป็น เขาเรียกว่าค่า xy นะครับค่า xy นะ ค่า xy ก็คือค่า จากจุดนี้นะเป็น x แล้วก็จุดนี้เป็น y xy เนี่ยก็คือเป็น เป็น length e นะครับ เป็นเป็น เป็น radius นะ อ่า เราก็เติมค่าตัว e เข้าไปนะครับตัว e ที่เราเห็นนี่ก็คือ หนึ่งจุด สี่หกเจ็ดหนึ่ง นะครับเติมเข้าไปเลยนะครับ หนึ่งจุดสี่หกเจ็ดหนึ่ง นะ เมื่อเติมเข้ามานะครับจุดนี้จะถูกล็อกแล้วก็จุดนี้นะครับ เราจะใส่ความสัมพันธ์นะครับ เราจะใส่ความสัมพันธ์ให้มัน tangent กันนั่นเองนะครับนี่ครับใส่เครื่องหมาย tangent นะฮะ make tangent นะครับนี่ครับ อ่าเราก็จะได้เป็นตัวลักษณะของ อ่า โปรไฟล์เล็กๆขึ้นมาตรงนี้นะ อ่าจากนั้น เราก็ วาดเส้นขึ้นมาอีกเส้นหนึ่งนะครับ วาดเส้นขึ้นมานะครับเป็นเส้นที่ตั้งฉากนะครับ อ่าเป็นเส้นตั้งฉาก ตั้งฉากกับกับตัวนี้นะฮะตั้งฉากขึ้นมาเลยนะครับนี่ฮะ แล้วก็ให้ตัวนี้นะครับตั้งฉากกับเส้นเส้นนี้นะครับ นี่ครับ make perpendicular นะครับอ่า ตั้งฉากกัน ขึ้นมาเป็นระยะ เท่ากับ จุด Z นะครับเท่ากับจุด Z นะ มันอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้นะครับผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่ามันอยู่ตรงไหนนะครับ เราวาดมาก่อนนะครับ วาดมาก่อน ทีนี้เราจะลากเส้นขึ้นมาอีกเส้นหนึ่งนะครับ แบบนี้นะครับ อ่า แล้วก็ให้จุด อ่า B นะฮะ จุด W นี่นะ ตัว W นะครับ จากจุดนี้นะ ตัว W ตรงนี้เท่ากับ หนึ่งจุด ห้าสี่ห้าศูนย์ นะฮะ อ่า หนึ่งจุดห้าสี่ห้า แล้วก็จะสร้างวงกลมขึ้นมาอีกวงหนึ่งนะครับ สร้างวงกลมขึ้นมาอีกวงหนึ่ง โดยที่ก่อนที่จะสร้างวงกลมเนี่ย เราก็สร้างเส้นขึ้นมาอีกเส้นหนึ่งนะครับ ให้มัน อ่า เป็นแบบนี้นะฮะ อ่า แบบนี้นะครับ อยู่ประมาณนี้ แล้วก็ใส่ค่าค่าหนึ่งนะครับ เดี๋ยว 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 เดี๋ยวตรงนี้เนี่ยผมขอ อ่า ทำให้มันอยู่ในแนว make horizontal แน่ใจก่อนนะครับ แล้วก็ใส่ขนาดนะครับ ตรงนี้คือระยะของ อ่า ตัว ตัวนี้นะครับ นี่ครับ ระยะนี้ ระยะ V นะครับ ระยะ V ก็คือ อ่า ศูนย์จุด สามศูนย์เจ็ดสาม อ่า นี่ก็คือระยะ V ทีนี้ อ่า ตรงเส้นตัด V กับตัวนี้นะฮะ เราสร้างวงกลมขึ้นมาวงหนึ่งนะครับ ตรงนี้นะครับ อ่า วงกลมวงนี้เราให้มันมาแทนเจนต์นะครับ กับเส้นเส้นนี้ อ่า เมื่อเราได้ อ่า เส้นเส้นนี้แล้วนะครับ เมื่อเราได้เส้นเส้นนี้แล้ว อ่า เดี๋ยวเราจะทำเป็นแบบ tooltip นะครับ อ่า เราจะทำ tooltip ของมันนะ tooltip ก็คือปลาย ปลายจะงอนมันนะฮะ เราจะวาด เป็นลักษณะของตัว เส้นเส้นหนึ่งนะครับ ใช้ center line ก็ได้นะครับ เส้นเส้นนี้นะครับ อ่า เส้นเส้นนี้ ก็คือเส้นที่ลากขึ้นมาใหม่นี้นะครับ กับเส้นเส้นนี้นะฮะ สองเส้นที่เป็นสีส้มตอนนี้นะครับ อ่า เขาจะ เขาจะเจอกันนะครับ ที่จุด Pitch circle นะฮะ ที่จุด ที่จุด center ของ Pitch circle นะ ก็คือ เราเนี่ย จับเส้นนี้นะฮะ อ่า ลากก่อขึ้นไปจากจุดศูนย์กลางนะครับ แล้วก็ อ่า ทำให้มันทำมุมนะครับ ทำมุมเท่าไหร่นะฮะ ก็ทำมุมเท่ากับตัว ตัวนี้นะ เราเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูตรงนี้นะ ผมก็มึนๆนะตรงนี้ อ่า ไม่ค่อย มองไม่ค่อยออกนะ เพราะว่ามัน มันจะ ดูยากนิดนึง อ่านี่ผมเจอแล้วนะครับ อ่าระยะของเส้นสีน้ำเงินตัวนี้นะก็คือตรงนี้นะ เนี่ยเส้นนี้นะ ก็คือหนึ่งร้อยแปดสิบส่วน n นะครับหนึ่งร้อยแปดสิบส่วน n n ก็คือสิบหกนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบหารสิบหกก็คือ จะเป็นองศานะครับ สิบเอ็ดจุด สองห้า องศานะครับตรงนี้เราก็เติมค่าตัวนี้เข้าไปนะครับ สิบเอ็ดจุดสองห้า องศาตรงนี้นะครับ แบบนี้นะฮะ เขาก็จะมาอยู่ตรงนี้เลยนะครับ มาอยู่ตรงนี้ อ่า จากนั้น เราก็ รู้แล้วนะครับว่า ค่าของเจ้าตัว มุมตรงนี้ก็คือมันจะต้องโค้งมาอย่างนี้นะแต่ว่าจุดที่เป็นจุดทิปนะฮะของตัวนี้คือจุดอะไรนะครับ ก็คือจุด N ตัวนี้นะฮะ มันหามาจากไหนนะครับเราก็ต้องหามาจากค่าตรงนี้นะฮะ เนี่ย ค่า f นะครับเนี่ย จากค่า f ตรงนี้นะครับเราก็มาดูค่า f นะก็ ศูนย์จุดเก้า สาม เก้า เอ่อ ศูนย์จุดเก้าสามเก้าสาม นะครับ อ่านะฮะ ก็จุด ที่เป็นจุด N ตรงนี้นะเขาก็จะอยู่บน บนวงกลมวงนี้นะ ถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยนะ เราจะสังเกตเห็นได้ว่า เจ้าโปรไฟล์เนี่ยนะครับเขาจะมีความ ไม่ค่อย ไม่ค่อยปกติสักเท่าไหร่นะครับไม่ค่อยปกติสักเท่าไหร่ อ่า เราจะพบความไม่ปกตินี้ได้จาก ค่ามุมนะครับค่ามุม สิบเอ็ดจุดสาม เนี่ยนะฮะ เพราะว่า มันอยู่แบบมันมันเป็นแบบโซ่แบบ แบบ โซ่ลัดพิษนะครับ ถ้าเราทำโซ่ลัดพิษนะฮะเราต้องสร้างวงกลมขึ้นมาอีกวงหนึ่งนะครับจากจุดศูนย์กลางเลยนะครับ อ่าแล้วก็ให้เจ้าตัววงกลมของเราเนี่ยนะฮะอยู่สัมผัสกับเส้นเส้นนี้นะครับ อ่า อ่าจากนั้น เราก็ เสร็จแล้วนะอันนี้คือเสร็จแล้ว วิธีการนะฮะ ค่าตัวนี้นะครับถ้าเราลองวัดดูนะครับเขาก็จะได้เท่ากับ ศูนย์จุดสามสามเก้าสามเก้าสามเก้าสาม นะเพราะว่า ค่าของจุด N นะฮะก็จะอยู่บนวงกลมวงนี้เหมือนกันนะเนี่ย มันก็จะได้เท่ากันกับ ตารางเหล่านี้หมดเลยนะ แล้วก็เรามาลองตรวจสอบนะครับ ทีนี้ มาลองตรวจสอบดูนะว่า ค่าต่างๆเนี่ยมันมันโอเคไหมนะ ด้วยการใช้คำสั่ง dual dimension นะครับ เราลองใช้คำสั่ง dual dimension ดูนะครับ นี่นะ ตรงนี้ก็คือค่าของ pitch ของ roller โซ่นะครับ เราลองกด dual dimension ดูนะครับ ก็ ยี่สิบแปดจุดแปดศูนย์ นะฮะ อ่า ยี่สิบแปดจุดแปดศูนย์ ก็กดเข้าไปใน ตัวตัวนี้นะ ดูว่า ถ้าเกิดว่ามันน้อยกว่า ระยะ roller ตรงนี้นะ มันก็จะลงไม่ได้นะ มันก็ต้องมันก็ต้องมี ระยะที่มันลงได้พอดีนะครับ ซึ่งตัวนี้มันมันก็คือค่าที่เกิดจากการคำนวณมานะครับ อ่า โอเค เมื่อเป็นอย่างนี้นะ เราก็กด exit sketch ไปนะ แล้วก็กดเข้าไปใหม่นะครับผม กดเข้าไปใหม่ใน front plane นี่แหละครับ แล้วก็ใช้คำสั่ง sketch นะครับ โดยการ convert นะ convert อะไรบ้างนะ convert เหล่านี้นะครับ เส้นเหล่านี้เลยนะครับ นี่ครับ อ่า อ่า แล้วก็เส้นนี้ด้วยนะครับ ก็เส้นนี้ด้วยนะฮะ โอเค ก็กดปุ๊บเข้าไปนะฮะ แล้วก็ใช้ เส้น center line นะ วาดขึ้นมาอีกเส้นหนึ่งนะฮะ แล้วก็ใช้คำสั่ง mirror นะครับ mirror อะไรบ้างนะฮะ ก็ mirror จะพวกนี้นะครับ นี่ครับ อ่า ประมาณนี้เนาะ อ่า เส้นนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ mirror ใหม่ฝั่งนี้นะครับ แล้วเราจะทำการ trim ออกนะครับ trim เส้นไหนบ้างนะ trim ออกไปเลยนะ เส้นพวกนี้นะฮะ อันนี้ด้วยนะครับ แล้วก็อันไหนอีกนะฮะ อันนี้นะ อันนี้นะครับผม อันนี้นะครับ แล้วก็อันนี้ อ่า นะฮะ ก้อนนี้ อันนี้นะครับ แล้วก็อันนี้ อันนี้ โอเค เราจะได้เป็นกรอบลักษณะนี้นะครับ นี่ครับ เป็นกรอบลักษณะนี้ ทีนี้เราก็ลองใช้ คำสั่ง extrude ดูนะ โอเค extrude ได้นะ extrude ได้เรียบร้อยนะ เราก็ extrude ไปเลยนะครับผม ความหนา เท่าไหร่นะครับ ความหนาเนี่ยเราต้องลากเองนะครับ ของผมเนี่ยจะใช้ความหนาสักประมาณตรงนี้มันหนาความความที่มันลงลึกได้เนี่ย สามสิบเอ็ดจุดเจ็ดห้า เพราะนั้นเนี่ยผมจะทำสักประมาณ ยี่สิบแปด นะครับ ก็สร้างเป็น mid plane นะครับ ยี่สิบแปด มิลนะฮะ ก็เติมเข้าไปนะครับ ยี่สิบแปด มิลลิเมตร นะฮะ อ่า แล้วก็กดโอเคนะครับ เราจะได้เป็นลักษณะนี้นะครับ ทีนี้ ก่อนอื่นนะฮะ เราต้องสร้างเส้นไว้ก่อนนะ เส้นที่จะหมุนรอบแกนนะ ผมเลือกกด Ctrl ค้างแล้วก็เลือก Top กับ Right Plane นะครับ แล้วก็ไปที่ตัวคำสั่งตัว Reference Geometry นะฮะ แล้วก็ Axis นะฮะ แล้วก็เลือกเป็นแบบ Two Plane จากนั้นกดโอเคนะครับ แล้วก็เลือกไปที่ดวงตานะ แล้วก็โชว์ตรงนี้นะครับ View Axis นะฮะ ก็จะได้เป็น Axis ตัวนี้ขึ้นมานะครับ ผมจะใช้คำสั่ง Circular Pattern นะครับ โดยการเลือกเป็น Body นี้นะครับ แล้วก็เลือก Direction เป็นตัวให้มันหมุนรอบ Axis ที่เราสร้างขึ้นมานะครับ ตรงนี้เรามีกี่ฟันนะครับ ทั้งหมด สิบหก ฟันนะ อ่า ผมกด Merge นะ อ่านะลองดูก่อนนะปึ๊บนะ ก็จะเป็นแบบนี้ขึ้นมาให้เรานะ ตรงนี้ยังไม่ได้ merge ไม่ได้อะไรนะ เราก็กด กด merge ไปก็ได้นะครับ ผมกด merge ก็คือเลือกใช้ คำสั่งที่ชื่อว่าตัว combine นะ ลากให้หมดเลยนะครับ แล้วก็กด show preview นะ แล้วก็กดโอเคนะครับ อันนี้ก็เป็น ลักษณะของการ วาดเกียร์นะ ทีนี้เราต้องการจะ นำเกียร์ตัวนี้นะครับ ไป ทำเป็น งานตัดพลาสมาตัดเลเซอร์นะครับ เราจะเอาโปรไฟล์ไปใช้ได้อย่างไรนะครับ ก็คลิกขวานะครับ แล้วก็เลือกเป็น export to ดี เอ็ก เอฟ หรือว่า ดี ดับเบิลยู จี นะครับ กดเข้าไปนะครับ แล้วก็เลือก Save นะครับ เลือก Save ผมเลือก Save ที่ Desktop แล้วกันนะครับ ผมก็ตั้งชื่อนะครับว่าเป็นชิ้นส่วนอะไรนะ ผมตั้งชื่อเป็น Sprocket นะฮะ part หนึ่งนี่แหละฮะ ก็กดโอเคไปนะ ตรงนี้ description ก็พิมพ์ไว้สักหน่อยนะว่าเป็น สิบหก ที นะ อ่าผมเลือกกด ดี เอ็ก เอฟ นะครับ ผมกด โอเคเข้าไปนะครับ แล้วก็เลือก face หนึ่งตัวนี้นะฮะที่เป็นสีชมพู จากนั้นกด เครื่องหมายถูก หนึ่งครั้ง อ่าซอฟต์แวร์ก็จะทำเป็นเส้นตัวนี้มาให้ เราก็กด save ได้เลยนะครับ ทีนี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นกระบวนการเขียน Sprocket นะครับ โอเค ใครมีข้อสงสัยอะไรจะสอบถามเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับ ใครชอบกดไลค์นะครับ กดแชร์จะขอบพระคุณมาก แล้วก็ผมจะใส่ลิงก์ ตัว Data Sheet ตัวนี้ไว้ให้นะครับสำหรับการเติมค่าเพื่อการ design นะครับ แล้วก็ สามารถที่จะติดต่อผมได้ตลอดเวลานะครับ ถ้าผมอ่านทุกคอมเมนต์นะฮะก็จะตอบให้นะครับ ขอบคุณมากๆครับผม สวัสดีครับ